เมือง ตั้งแต่ย่ามีลูกชายลูกสาวนี่นะคะ ก็ช่วยทำความสะอาดบ้านได้ดีเลยนะคะ <laughs> ลูกชายหรือลูกสาว ไอ้ลูกไปทำความสะอาดนะลูกนะ <laughs> ไปแล้วถูบ้านแหยาได้โอ้ยหน่อย ห้องกรีดกรีดอยู่พุ่น ทั้งถือบ้านทั้งถูบ้านทั้งห้อง สนุกสนานเฮฮา พอแล้วพอแล้ว <laughs> เอาทุกซอกทุกมุมเลยได้อลูกเด้อ ถูให้มันสะอาดสะอาดนะลูกนะ อย่าไปลื้อออกมานะ โอ้ยเนาะ มีลูกนี่มันก็สบายอย่างนี้แหละ <laughs> พูดแล้วความสามารถพิเศษถูถอยหลัง ถูถอยหลังถูเดินหน้า <laughs> เอาทุกซอกทุกมุมเด้อลูกเด้อ ครับเก่งมากๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว น้องไคโตะนี่ไม่ธรรมดานะคะ FC ค่ะ ทั้งถูทั้งกิน <laughs> ทั้งถูทั้งกิน โอ้ย แนวไหนวะ มาม่าทำความสะอาดแล้วนะคะที่จับเนี่ยก่อนที่จะให้น้องเล่นนะคะ โพดแล้วน้องไคโตะ <laughs> ทั้งถูทั้งกิน เฮ้ยน่ะ เอาถูถูลูกถู ไม่ชิบเสร็จง่ายเด้โอ้โอ้รถด่วนรถด่วน โอ้รถด่วนรถด่วนโอ้รถด่วน โอ้รถด่วนรถด่วนรถด่วน โอ้ยน้องไคโตะตั้งห่วงตั้งห่วงมึงแล้วสิแลนบัก800,000นะผมโอ้ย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 รถด่วน ทั้งห่วงกับตาย รถด่วนขบวนสุดท้ายโอ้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 ยหนีหัวสุกหัวซุน หนีหัวสุกอ้ายห่ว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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยหนีกันนะหนีกันนะมาหนีกันนะ หนีกันนะ มารถด่วนขบวนสุดท้ายโอ้มาแล้ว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  โอ้ เออโอ้ยเนาะ แล้วย่านกับตายเนี่ยบ้างเทือกับย่านบ้างเทือกับไปแกล้งเขา มาแล้วมาแล้ว โอ้แลนบัก800,000เลยวะ อาจ้า เบิ่งเบิ่งเบิ่งทั้งย่านทั้งอยากแนมบ่ย่านดอกลูกย่านนี่หยังน้องย่านหยัง ย่านนี่หยังย่านหยัง บ่ย่านดอก ตัวของไปแกล้งเขาอ่ะเออ จอบซองมึงกระต่าย <laughs> ลังแกกระต่ายเราก็แลนหนี บักหมาหน่อยเอ้ย ไคโตะไคโตะไคโตะ ไคโตะไคโตะไคโตะอะ ไคโตะไคโตะไคโตะ จอม มันจิหัวลมละหัวซักหัวความละลูก ย่านติลูกย่านติ กระต่ายกับห่วงเราได้หมอนกับห่วง เจ้าเนาะ ไคโตจะเอาทิชชู่ไปไหนล่ะลูกหือ คนน่ะโอ้ลากทิชชู่ไปหน่อย จะเอาไปห้องน้ำสิลูก จะเอาทิชชู่ไปเก็บไว้ในห้องน้ำ น้องพยายามมากเลยนะคะ มันจิหัวซักหัวความล่ะลูก เอามามาจับขึ้นมาให้ นี่หนูเสียไปติลูก หอมจี๊ดจี๊ด ดูน้องจะดึงทิชชู่ไปไว้ในห้องน้ำนะคะ เราพยายามอีหลีได้น้องไข่ตก อ้าวไปเอาไปแล้วไปแล้ว ไปเอา มามาเราตั้งขึ้นให้แล้วไปเลย ไข่โตครับ ป้าจะกินนี่อย่าง วันนี้น้องไข่ตกเป็นหนุ่มเร็วนะคะ รู้สึกว่าใส่เสื้อผ้าแยกเป็นส่วนเป็นส่วนนี่ปกติน้องไข่โตจะใส่เป็นชุดใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้ เพิ่งใส่เสื้อผ้าที่แบบว่าแยกชิ้นส่วนนะคะเสื้อเป็นเสื้อกางเกงเป็นกางเกง คือเป็นผู้บ่าวขึ้นแท้คือเฒ่าเร็วแท้ น้องไคโตะเป็นหนุ่มแล้วครับ FC ไคโตะ กินหยัง ป๊าดเขาให้สั่งเขาบ่ได้ให้กิน ไหนมาม่าขอดูหน่อย いらっしゃいませปะいらっしゃいませいらっしゃいませเขาให้สั่งลูก自動販売だよこれは。
お待たせいたしました。
お待たせしました。
ご注文をお伺いいたします。
ほら。あ、ママอยากกินฮัมบาร์グ。カレーはカレー、ハンバーグ。
カレー、ハンバーグ。
ハンバーグ。ハンバーグ。ผู้บ่าวสำหน่อยเอ้ย ไคโตะเป็นหนุ่มแล้วนะครับ ไคโตะเป็นหนุ่มแล้วนะครับ ได้สั่งข้าวให้มาม่ากินหน่อยเร็วสั่งข้าวให้มาม่ากินหน่อยเร็ว จะไปกินผู้เดียวได้จังไดเดี๋ยวนี้อุ้ยน้องไคโตะแบบอะไรที่นิ่มๆน้องไม่เอานะคะ อย่างเห็นไหม ยางที่เอาอาย่าเอามาให้น่ะน้องก็ไม่กัดนะคะน้องจะชอบแบบอันแข็งๆน่ะเป็นอย่าง โต๊ะยังเสียโต๊ะอย่างเงี้ยก็ชอบนะคะชอบกัด เฮ้ย อย่าพยายไคโตะ อย่าพยายไคโตะเบิ้งมาม่าหวีผมให้มาหวีผมให้ก่อนนะครับ แมนแมนแมนผมน้องไคโตะดกอยู่นะคะ FC ค่ะ ดกอยู่แต่ว่าผมเส้นเล็กนะคะ เส้นเล็กมากนะคะมากถึงมากที่สุดเลย น้องไคโตะเนี่ยป๊าป๊าไม่ยอมให้ตัดผม เพราะว่า กลัวไปโดนหนังหัวมันสิเป็นอันตรายเพิ่นว่า อันนี้สิหวีผมให้โอ้ยเจ้าสิหมุนมาเข้าหูเก่าได้จังใดเดี๋ยวนี้ <laughs> นั่งดีๆสิหวีผมให้ลูกมันสิบ่รอ มันเกือบสิรอแล้วนั่นน่ะมันถึงรอพระท่านได้แล้ว
ご注文をいらっしゃいませ。いらっしゃいませ。
いらっしゃいませ
いらっしゃいませ。
いらっしゃいませいらっしゃいませไปเบิ่งฟุตบอลแล้วลูกนะ ผม <laughs> FC คิดทรงผมให้น้องไคโตะหน่อยนะคะ เอาทรงกระเป๋า กระโปรงงุ้มหัวบ่ขันใหญ่ขึ้นมา เอาทรงกระโปรงงุ้มหัวอันนี้น้องไคโตะไม่ได้ตัดสักทีเลยนะคะ เป็นทรงผมที่เทวดา ให้มาตั้งแต่เกิดนะคะ เพราะว่าอายาปล่อยให้ผมของน้องร่วงลงไปแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ ทรงนี้ท่านเทวดาให้มา สวรรค์ให้มา สวรรค์บันดา สวรรค์ให้มานะคะผมทรงนี้ ทรงกะลอยหมอย <laughs> ทรงกะลอยหมอยมาสั่นว่า มันอย่างละทรงฮิปปี้ ทรงอย่างละลูกไข่ตกค่ะ มันยาวแล้วมาม่าอยากจะโกนหัวโล้นให้สักครั้ง เอาทรงแบบบ้องเหม่งเลยนะลูกนะ มันก็หมุน น้องไข่โตหมุนมาม่าดีดี หัวแดงแดงหัวแดงแดงเออ รักมาม่าไหมครับ คือมาหมุนดีแท้ ยืนเล่นอีกตั้งหากเลยตัวนี้โอ้ย ยืนไม่ธรรมดานะคะ ขานี่ขย่งพร้อม ขย่งขาด้วยนะคะน้องไคโตะ กดรีโมท เบิงบอล เว้ยเว้ยเว้ย ลูกใครอ่ะทำไมมันดื้อจังเลย ไคโตะขี้ดื้อ ผู้ใดอยากรับน้องไคโตะไปอยู่น้ำมาเอาเด้อพี่น้องเลย พูนไปผ่อนเสียงโทรทัศน์ลงโอ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณนะลูกผ่อนเสียงโทรทัศน์ลง ผ่อนเสียงทีวีลง อาริกาโตะแน่ไคโตะกุ้ง เอาปิดแล้วบาดนี้ไปกดอีหยังละบาดนี้ป้าป่ามาดาเด้อพูนแล้วไปกดอีหยังโบ FC ค่ะ ป้าป้ามาด่าคนเด้อบาดนี้ด่าเลยตีเลยปูปูเลย โตปวนน่ะ โตปวนไปกดหยังละบาดนี้ฮะ โอ้ ทำได้แล้ว ทำได้แล้วครับ <laughs> ทำได้แล้วครับ